ครับสวัสดีครับ วันนี้ดู Ford Ranger Ford Duratorq นะครับ ปี ปี สองพันเก้า ทำความสูงที่ สิบสอง นิ้วครับ ดูกันรอบๆตัวก่อนนะครับ คันนี้ยางที่ได้เป็นยางเบอร์ สามสิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบหก เป็นของ King Cobra นะครับ จัดว่ามีความสูงมากนะครับ มาดูช่วงล่างกันใกล้ๆหน่อยนะครับ เริ่มต้นจาก ข้างหลังนะครับ ใช้ก้อนปรับองศา นะครับ แล้วใช้ช่วงตรงเตงยาว นะครับ มีต่อกันโค้งขึ้นมา โช้คหลังที่ได้เป็นโช้คโปรคอมนะครับ แล้วก็เสริมด้วยชุด track arm นะครับ ยอยแปดทิศลดแรงสั่นสะเทือนข้างหลัง แล้วก็ยอยแปดทิศลด ข้างหน้านะครับ <coughs> ดูชุดยกข้างหน้ากันนิดนึง นะฮะอันนี้คือชุดค้ำหลัง นะครับ โช้คหน้าที่ได้เป็นโช้คโปรคอม นะครับ monotube นะฮะมาดูข้างหน้ากันอีกหน่อย นะครับ เหล็กที่ใช้ทำชุดยกเนี่ยมีความหนานะครับ แข็งแรง นะฮะ ดูที่คอม้ากันอีกที นะฮะ ชุดยก ของ handmade ทุกตัวนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการขับขี่นิ่งๆนะครับ ถึงจะ ปล่อยให้กลับบ้านได้ นะครับ แข็งแรงนะครับ ขับดีนุ่มนะครับ <coughs> ทำความเร็วได้ดี โอเค ขอบคุณครับ